สวัสดีครับ วันนี้ผมพัฒน์ณภัทรครับจะมาแนะนำวิธีการแต่งตัวกับกางเกงสแล็กง่ายๆเลยนะครับ เหตุผลเลยเพราะว่ากางเกงสแล็กเนี่ยเป็นกางเกงอีกหนึ่งประเภท ที่ก็สามารถแต่งตัวได้กับทุกลุค mix and match เนี่ยง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อยืดก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ได้ หรือว่าจะเป็นเสื้อเบลเซอร์แบบนี้ที่ผมใส่อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนเนี่ยกำลังนึกอยู่ว่าเออจะไปซื้อกางเกงสแล็กแบบไหนยี่ห้อไหนดี วันนี้ผมก็เลยมีมาแนะนำนะครับ นี่เลยเป็น TechFlex ที่ผมใส่อยู่จาก Dapper นั่นเอง ข้อดีของเขามีอย่างไรกันบ้างโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการถักทอขึ้นมาด้วยเส้นใยที่มีความยืดหยุ่นพิเศษ แต่ว่าการยืดหยุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เราใส่ไปเรื่อยๆ มันจะยืดจนเราย้วยนะครับ แต่ว่ามันสามารถคืนตัวกลับมาได้เป็นอย่างดีด้วยทำให้เราใส่ไปใช้งานอย่างหนักหน่วงเนี่ยผ้าก็ไม่ขึ้นขนนะครับรวมถึงสีก็ไม่ซีดจางด้วย การซักก็ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นทั้งซักมือก็ได้ หรือว่าจะซักเครื่องก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปว่าเราสามารถใส่ได้ทุกวันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราซักคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็สามารถนำมาใส่กันได้แล้ว เพราะว่ากางเกงตัวนี้แห้งง่ายมากๆเลยแหละครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราเราจะมาดูกันนะครับว่า เจ็ด วัน เจ็ดลุคของผมจะมีอะไรกันบ้างครับ มาดูลุคแรกกันเลยดีกว่านะครับลุคนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเสื้อยืดแบบลายไม่ต้องเยอะมาก แล้วยิ่งมาใส่กับกางเกงสแล็กนะครับผมว่ามันเป็นสอง item ที่พอมารวมกันแล้วเนี่ยดูสบายๆ ดูชิลๆมากเลยนะครับใครอยากจะให้มันดูเซ่อๆหน่อยก็สามารถใส่กับรองเท้าผ้าใบได้ แต่ได้ใครอยากให้ดูเนี้ยบหน่อยก็ใส่กับรองเท้าหนังก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลุคแรกลุคนี้ลองดูครับ มาดูลุคที่ สอง กันบ้างดีกว่านะครับลุคนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าตอนนี้อยากจะแต่งตัวให้มันดูหวานๆดูพาสเทลสักหน่อยนึงครับก็สามารถใส่กางเกง Dapper TechFlex ตัวนี้นะครับกับเสื้อเชิ้ตสีชมพูแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อารมณ์ออกมาก็จะเป็นอารมณ์แบบหนุ่มเกาหลี สบายๆลุคดูอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น ใครชอบผมว่าคุณลอง mix and match กันได้เลยนะครับเพราะว่ากางเกงของเราเนี่ยมีหลายสีด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเทาก็ได้ สีดำก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีกรมท่าก็ได้เช่นเดียวกันครับ มาถึงลุคที่สามกันแล้วนะครับลุคนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่ผมว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับลุคนี้ดีอย่างไรเพราะว่ากางเกง TechFlex ของเรานะฮะต้องบอกว่าสามารถระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วที่สำคัญ พอเรามา match กับเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายปริ้นเป็นเสื้อฮาวายแบบนี้ปลดกระดุมสักเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยผมว่ากำลังอินเทรนด์ในช่วงที่ปี สอง ปีที่ผ่านมามากเลยครับรองเท้าเนี่ยใส่เป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นรองเท้าหนังแบบโลเฟอร์แบบนี้เนี่ยก็เหมาะมากเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับทั้งลุคที่หวานๆแล้วก็ลุคที่เหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งลุคดีกว่าที่ผมชอบมากเหมือนกันเพราะผมใส่บ่อยมากเลยตอนนี้ผมจะเลือกเป็นกางเกง DAPPER TechFlex สีดำกับเสื้อเชิ้ตสีดำครับเหตุผลที่เลือกแบบนี้เพราะว่าบางช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีพุงขึ้นมานะฮะหรืออะไรแบบนี้นะเพราะว่าชุดสีดำเนี่ยสามารถอำพรางรูปร่างให้เราได้ดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปออกงานที่จริงจังก็ได้ที่สำคัญเรามาใส่คู่กับรองเท้าหนังสีดำแบบนี้ผมว่าลุคนี้เนียบมากครับ มาถึงลุคนี้กันดีกว่านะครับหลายคนมองว่าการใส่เสื้อโปโลอาจจะทำให้เราดูเป็นผู้ใหญ่เกินไปหรือเปล่าผมจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับลองดูนะกางเกงตัวนี้ DAPPER TechFlex นะครับก็สามารถ mix and match ออกมากับเสื้อโปโลได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเสื้อโปโลและกางเกงสแล็คพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราดูวัยรุ่นแต่ถ้าคุณอยากจะดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นลองใส่กับ sneaker หรือว่ารองเท้าผ้าใบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันผมมี trick เล็กๆนะเวลาที่เราใส่เสื้อโปโลอย่าใส่ใหญ่เกินไปแล้วก็อย่าใส่ที่มันรัดติ้วจนเกินไปนะครับที่สำคัญนะครับเราใส่เราอย่ายกปกขึ้นมา เราพับปกลงมาแบบปกติแบบนี้ก็ดูเท่แล้วครับ ถึงลุคที่หกกันแล้วนะครับบอกเลยว่ากางเกง TechFlex ของเราจาก Dapper ตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งออกงานก็ได้หรือว่าใส่แบบชิลๆวันสบายๆก็ได้เช่นเดียวกันอย่างลุคนี้ที่ผมใส่กันอยู่นะครับก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อ blazer แบบนี้ก็ทางการก็ได้หรือว่าจะใส่ไปออกเดทเนี่ยก็ดูชิลๆสบายๆได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าไงผมเลือกนะวันไหนสบายๆเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นกางเกง TechFlex สีเทาแต่ถ้าอยากดูจริงจังมากยิ่งขึ้นดูเป็นทางการมากๆเลยก็ลองเลือกสีดำดูก็ได้เช่นเดียวกันครับ มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะครับลุคที่เจ็ดกันแล้วนะฮะลุคนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่เราสามารถใส่ไปทำงานได้คือปกติแล้วเนี่ยเราใส่เสื้อเชิ้ตไปทำงานเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกแต่ถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนให้เราดูมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นดูเป็นคนที่มีสไตล์มากยิ่งขึ้นลองใส่เป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นคอจีนแบบนี้ดูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดวันไหนเป็นวันสบายๆก็พับแขนขึ้นมาแต่ถ้าเกิดอยากให้ดูทางการมากยิ่งขึ้นใส่เข้างานประชุมแบบนี้ก็พับแขนแล้วก็ติดกระดุมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันที่สำคัญครับใส่กับ TechFlex ได้ทุกสีเลยครับ